Ford อาร์ เอ ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ จับมือกับ VICTOR นะคะ ออกรถกับบุ้งวันนี้นะคะ แถมฟรีไปเลยนะคะ ชุดแต่ง VICTOR พร้อมกับชุดล้อแม็กอีก หนึ่ง ชุดค่ะ สวัสดีค่ะผักบุ้งค่ะจาก Ford อาร์ เอ พระราม ห้า นะคะ วันนี้นะคะบุ้งอยู่กับตัว Ranger Sport นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีโปรพิเศษอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมกับชุดแต่ง VICTOR นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าคันนี้นะคะมีการแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวรถที่มีสีสันโดดเด่นแบบนี้นะคะ เป็นสีส้มนะคะ เป็น wrap สีส้มให้ทั้งคันเลยนะคะ และกระจังด้านหน้าด้านบนนะคะ มีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ เขียนว่า Ranger ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็เป็นชุดแต่ง VICTOR ตัว วี สาม นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเลือกนะคะโลโก้ด้านหน้าได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นตัวม้ามัสแตงนะคะ เป็นสีอะไรนะคะ คันนี้เลือกเป็นสีทองนะคะ ซึ่งตัดกับสีตัวรถนะคะ เข้ากับสีตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และมีไฟทับทิมด้านบนนะคะ อีก สาม จุดตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากเลือกเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะคะ และตรงซี่ตรงนี้ก็ wrap เป็นสีส้มด้วยนะคะทำให้เข้ากับตัวรถนะคะ ส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสีส้มหมดเลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่งของ VICTOR นะคะ wrap ตัว VICTOR เป็นสีส้มให้ความสวยงามโดดเด่นมากเช่นเดียวกันนะคะ มาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ครอบซุ้มล้อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นครอบซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากได้เป็น สาม นิ้วหรือว่า หก นิ้วนะคะ แล้วก็สามารถเลือกลายได้เช่นกัน ว่าจะเป็นลายแบบเรียบนะคะ หรือว่าจะเป็นลายฟันเฟือง หรือว่าจะเป็นลายแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ทางด้านล่างนะคะทางด้านตัวล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ อัลลอยนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ มาพร้อมกับชุดยกนะคะ ของ Profender นะคะ อันนี้เป็นชุดยก สอง นิ้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนนะคะมีราวหลังคานะคะ เป็นแรปสีดำให้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีกาบให้นะคะ กาบด้านข้างนี้เป็นชุดของ VICTOR เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็บันไดด้านล่างนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นชุดของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ เป็นเหล็กแล้วก็ให้ความแข็งแรงนะคะ มากๆเลย เดี๋ยวลองมาชมกันด้านทางด้านในกันบ้างนะคะ ว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบ multifunction นะคะ มีหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้ว สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยนะคะ มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ มี ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะทำให้คุณสามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือนะคะ เปิดปิดรถผ่านมือถือ แล้วก็ยังค้นหาพิกัดรถผ่านมือถือได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ลองมาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar นะคะ เป็นชุดของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ เป็น roll bar เหล็กอย่างดีนะคะ สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานมากค่ะ มีไฟสปอตไลท์ด้านบนให้นะคะ ไฟสปอตไลท์ด้านบนอีก สอง จุดนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ส่วนทางด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นครอบ ครอบฝาท้ายให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครอบฝาท้ายของชุด VICTOR นะคะ เป็นครอบฝาท้ายของชุด VICTOR ซึ่ง อันนี้ก็ให้ความสวยงามมากนะคะมีตัวอะคริลิกนะคะ Ranger นะคะทางด้านหลังเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเช่นเดียวกัน กันชนด้านล่างนะคะ เป็นกันชนด้านล่างของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ มีไฟสปอตไลท์ให้เพิ่มอีก สอง จุดนะคะ แล้วก็มีจุดลากพ่วงให้อีก สอง จุดเป็นจุดเป็นสีแดงแบบนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นสวยงามให้กับตัวรถนะคะ ให้ความแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงเลยนะคะ คันนี้นะคะให้ความโดดเด่นสวยงามแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมกับชุดแต่ง VICTOR แบบนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะออกรถ Ford ทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรมาปรึกษากับบุ้งได้ก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม นะคะ เก้า ห้า สาม สอง เก้า สี่ สอง นะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาพบเจอกับบุ้งได้ที่ Ford อาร์ เอ ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ และฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่อง พี บี Ford Channel เป็นกำลังใจให้บุ้งอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้บุ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ